เพชรดำน้อย เจ้าเพชรดำน้อย เพชรดำน้อยนางแต้มสวย อันนี้ใครเอ่ย บุญเรือง บุญเรืองเอ้ยบุญเรืองมาแล้วบุญเรืองมาแล้วเล่น เพชรดำน้อยบุญเรือง เจ้าบุญทองเจ้าบุญทอง บุญทอง พรทองแดง จุ๊บจุ๊บเล่นกันบุญทองพรทองแดงเล่นกันครับ ใครวิ่งมาใครวิ่งมา <laughs> ใครวิ่งมาตัวขาวขาวคอขาวขาวเล็กๆใครเอ่ย น้องจิวหลิว จิวหลิวทรัพย์ทวีวิ่งมาแล้ว น้องพร พรเงิน ไม่ใช่พรเงินดิ น้องเงินขาว <laughs> น้องเงินขาวเพชรดำน้อย พรทองแดง น้องจิวหลิว ลูกพี่เพโรด เพโรดมาแล้วครับเพโรดบุญเรือง เพโรดกับน้องจิวหลิว อ้าน้องจิวหลิว จบพี่เพโรดเลย พี่เพโรดมาทักหน่อยเดียวน้องจิวหลิว ตบปั๊บปั๊บเลย น้องจิวหลิวตกใจ บุญทอง บุญทองชอบเล่นไม้กิ่งนี้เหรอ บุญทองกับน้องจิวหลิว บุญทองเล่นกับ บุญ พร พรทองแดง ครับ เพชรดำเล็ก เหรอ เพชรดำเล็ก ไม่ใช่ดิอันนี้เพชรดำใหญ่ เพชรดำใหญ่ วิ่งมาแล้ววิ่งแล้วโอ้โอ้โอ้ เจ้าบุญทอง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  เพชรดำใหญ่จินตลาเพชรดำน้อย เพชรดำน้อยเพชรดำใหญ่จินตลา เพชรดำใหญ่ เพชรดำน้อย ดำสนิท เพชรดำใหญ่ไม่มีสีขาวเลย เพชรดำน้อยยังมีคอขาวๆนิดนึงนะ จินตลา ครับวันนี้หลวงปู่นำภาพอัน น่ารักน่ารักของน้องๆเหมียวให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ